เอออันนี้สิเป็นเงินค่าเพิ่นเฮ็ดหลังคาเฮือนน้องจ้อยเนาะเพียงเนาะเพื่อมอบในส่วนนี้ไปแล้วอ่ารอที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาได้บ่เวียงสิอันซื้ออ่าเครื่องเข้ามาไว้รออันลุงโอ้น้องจ้อยขับรถใหม่แล้วมาขับรถเก่าบัดนี้เนาะ <laughs> เออผู้ทางน้องดาวเออไม่ยังบัดนี้
บ่มีแฮงน่ะ
โอ้ยบ่มีแห้งแล้วบัดนี้อ่าสบายดีน้องดาว
โดยโดย
เออไปทางใดมามื้อนี้ฮะ
ไปลิ้นน้ำพ่อมัน
ไปเด่นน้ำพ่ออีกแล้ว
โดย
อ่าไปเยี่ยมเพิ่นเนาะ
โดย
อืมสิได้เอาบ่มื้อนี้บัดนี้
เนี่ย
อันเขตดินเจ้านี่
ตอนนี้ที่ไว้ถมนะฮะ
ไม่ทมใช่
วางจีเทพื้น
โอ้ยังจะไปปรับบ่
โดย
ไปปรับทางที่เทพื้นตีนมันหัวแล้วเหรอเจ้านี่
รีบตีมาหัวแล้ว
โอ้ <laughs> อ่าๆพี่น้องเอ้ยเกือบเบิดเนาะเขตดินเฮ็ดเมื่อคืนนี่บ่
โดย
เออเก่งอะดิเออน้องจ้อยเพิ่นว่ามาช่วยน้องลาวคืนนี่เพิ่นว่าแม่นอะดีบ่ละตัวชื่อบ่คือเรามา
บอก โดยเพิ่นมาซอยกับน้องเลยท้องเหมือนกัน
บ่
โดย
อ๋อกี่ว่าละตัวนะเรามาช่วยอะดิซะเนาะ
โดย
เออ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยอ่าช่วยกันอยู่ใกล้กันน้ำมือเฮาสิได้อาศัยไผเพิ่งกันพี่น้อง
โดย
อืมอืมแล้วก็ปรับมันบางบางนั่นน่ะปรับจะดีเด้ออันบางนั่นน่ะทั้งเทื่ออ้ายอาจสิให้สร้างเอาประตูมาได้อาจสิได้เฮ็ดเฮ็ดก่อน
ยังเจียวน้ำหดอยู่
แม่น
เพราะนั้นมันจะ
เฮ็ดรถอ่าเพราะว่าเพิ่นพาวเพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เพิ่นพาวอยากมาใช้
โดย
อ่าและถ้าว่าทางบ่เชนว่าหยังเล่าอันชื่อเครื่องเข้ามากับแนวมันหนักก็อาจจะ
นะเป็นหยังฮะ
บ้านออกมันโชคไปอย่างเลยว่า
<laughs> อาจสิได้อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยมาบอกเพิ่นไว้เนาะหดน้ำให้มันเจ็บได้บ่
โดย
ถ้าว่าเราซื้ออันเฮซื้อทรายมากอะนั่นให้น้องดาวมาปรับตรงนี้ก่อน
คือรถใหม่น้องจ้อยเนาะ
เก่าแล้ว
แม่นได้เอาไว้ทั้งดุมพี่พี่น้องคำว่าบ่อยากให้มันเหยียบกะเพราะว่าทางเพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เพิ่นก็อยากเอาเข้ามาอืมกราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเบิดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าวิ่งชายใจกันดอยพี่น้องเอ้ย V สอง อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับมาลุงแก้วหรือว่าน้องๆทีมงานสร้างอีกคือเก่าพี่น้องเนาะทางว่าเวียงอัปเดตหรือว่าหลังนั่นหลังนี่วนไปวนมาพี่น้องเลยเพราะว่าเพื่อจะได้คลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันกับบริเวณเรื่องง่ายเพราะปันใดพี่น้องเนาะกะทายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะขอขอบุญขอบคุณเนาะแม่แม่ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนหรือว่าผู้รักผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะที่ว่าเขามาให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเลย เข้ามา support บ่าวเวียงเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเวียง อ่าแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะในอ่าทุกๆเรื่องเนาะพี่น้องเนาะให้คำปรึกษา หรือว่าคำแนะนำเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็โทรมาเด่นมาหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้เพิ่นอยากให้เฮา อ่าเฮ็ดในสิ่งดีๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นสะพานบุญ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนพี่น้อง เพื่อจะได้เห็นผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะความคืบหน้าของแต่ละบ้านเดือนเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเฮือนของน้องสละนี่ก็ บ่เวียงก็เป็นสะพานบุญในในส่วนแต่ก่อแอวแล้วก็เทคานแล้วก็ในอ่าส่วนมุงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะจบมาก็ จากบ่อจิตเป็นคนมาก่อหรือว่าต่อเติมขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนนี้เพิ่นก็ยังก่อหรือว่าปูนที่ว่าเวียงซื้อของแม่นันสิริเพิ่นเวียงเป็นสะพานบุญให้ก็ยังอยู่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเกือบ แล้วพุ่นแหละก่อนะพี่น้องยังเนาะ ถือว่าจังใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะแม่ๆเบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าคอยสนับสนุนบ่เวียงเนาะพี่น้องเนาะคอย support อ่าในทุกๆเรื่องพี่น้องเนาะทุกๆอย่างพี่น้องเลย ให้กำลังใจแน่เนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เบิ่งโฆษณาให้เวียงนำพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจพี่น้องบางคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์นะอันในเรื่องที่ ที่ว่าดีเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องที่บ่ดีเฮาก็ตัดไปเนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์ก็เพิ่นเข้ามาก็ แต่เพิ่นบ่มาล้นก็เฮาก็คิดฮอดคิดถึงอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นบ่มาล้นหั้นนะพี่น้องแบบล้นๆเข้ามาคอมเมนต์เทื่อนึงหั้นนะแต่ในช่วงอันช่วงที่ว่าอยู่เฮือนแม่จอนเฮือนน้องแดงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์หลายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อ่านอ่านทุกคอมเมนต์แต่ก็จนจื้อพุ่นน่ะพี่น้องจนจื้อแล้วก็ยังคิดฮอดคิดถึงเนาะ อย่างเช่นทางงานคุณแม่วิเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเข้ามา อ่าคอมเมนต์ตลอดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทุกทีมงานของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์หยังกับเพิ่นบ่ได้เข้ามาในช่วงนี้เฮาก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้องเนาะ ว่าจะทางงานเป็นน้องสาวดวงเนาะพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ช่องบ่เวียงเรื่อยอยู่ไปถ่ายเฮือนแม่จอนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในว่าเคสแบบนี้เพิ่นบ่เข้ามาติดตามหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์หั้นนะพี่น้อง ในส่วนเรื่องเฮือนแม่จอนเฮาบ่ได้เข้าไปถ่าย เอฟ ซี ก็อยากให้เข้าไปถ่ายแต่ว่าเข้าไปในช่วงนี้แม่จอนบ่เราบ่ได้อยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็มาอัปเดตทางนี้คือว่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะทางลุงแก้วเบิ่ง อ่างาน อ่าในสามสี่หลังที่กำลังจะเกิดขึ้น อ่าในเฮือนลูกเพิ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องบ่เวียงสิถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางน้องๆก็ ทางนี้ก็พี่น้องเลย ก็เฮือนน้องชาละ โอ้ วนไปวนมากับทางนี้เก้าพี่น้อง โอ้ เทได้ได้เนาะ เทคานตัวนี้แล้วพี่น้องเลย โอ้ เทคานในส่วนนี้แล้ว อืมอืมอืม อืม สำเร็จในเทคานบัดนี้เนาะ เดี๋ยวตั้งมังกบมันแข็งมืออื่น
มาไหมเก็บ
เก็บอุปกรณ์ เตรียมเลิกงานเนาะ หาที่หาโมงแล้วนี่ก็
เลิกงานแล้ว
งานแล้วพี่น้อง ถามเพิ่น เพิ่นให้จัดหมองใด ปูนมันเดือ เดือหน่อยหนึ่ง
บอกเรื่องของเอาเลยนะ
เทไว้แค่ข้างๆมันนี่ก็ได้นึงเถื่อเพิ่นเทกันเปื้อนมันจังนะ แม่ เทข้างๆมัน โอ้เก็บไว้ทางเทเก็บอุปกรณ์ อ๋อเจ้านี่ขับรถใหม่เนาะเจ้านี่เนาะ
ขับรถน้องจ้อย
เออขับรถใหม่น้องจ้อย <laughs> เออ บางทีถลอกได้เราเอิ้นใช่ฮะยันชีถลอก <laughs> เออ เออ <laughs> ทางแก้วเป็นเห็ดหยังจ้ะ
หมายหมายวันงาน
ไม่แฮงงานคนนี่บ่
โดยโดย
อ๋อผู้ใด
ยำ เห็นเขาบ่หมายว่ายำหลงเด้ผู้ใดขาดบ่ได้มา
อ๋อแปลว่าผู้บ่แต่ละมื้อบ่
ต้องหมายไว้ โดย โดยจะนุ่งแต่ว่าน้องหมายต้องหมายไว้
อืม ใช้ชื่อเพิ่น ชื่ออยู่ฝั่งนั้น
ตอนนี้หมายแต่ละวันนะ วันที่วันที่โซหามานี่
อ๋อ อ๋อไผมาไผบ่มา
ต้องหมายไว้ โดย
ลืมแน่เนาะลุงเนาะ
ลืมแล้วมันหลายคนเด้
<laughs> มันหลายคนแบบว่ามื้อนั้นมื้อนี้เนาะ
โดย เอาบ่หมายเขาก็ลืม
อืม แบบว่ามาเครื่องมือเครื่องหยังอยู่ได้จ้ะ
เอามาคือนึงมือเขาขีดเขาก็ขีดครึ่ง หมาย
อ๋อ
เอาขีดบุลบ ถ้าเอาขีดบวกแล้วมันเต็มมือ
อ๋อ อ๋อ โดยโดยโดยอ่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็มาให้เพิ่นจด จดทุกมื้อผู้ใดเฮ็ดงานผู้ใดบ่เฮ็ดงาน
โดย
สมมุติว่าเฮ็ดเครื่องมื้อก็จดเครื่องมื้อ
โดยโดย
อืม จดเต็มก็จดเต็มเนาะ
เต็ม หมายว่าเราไหลเงินสำบาย
อืม
ไหลเงินไหลคำให้เขามันสำบายแบบนั่นน่ะผู้ใดจะเบิกก็ให้เบิกนะเงินน่ะ
อืม เนาะ
ได้
สมมุติว่าเพิ่นอยากเอาจบไปเลยก็คือว่าจบ
โดยจบนะ
อ่าคือว่าเบิดเลยเนาะ
โดยจะเอาแต่ละมือก็ได้
อ๋อ
หากแต่ส่วนมากเพิ่นสิบ่เอาแหละแต่ละมือ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็จะให้เฮาเฮาเก็บให้
อ๋อ อ๋อ
เห็นเอามื้อนี้บัดมื้อ หมด
หมอหมอนี่ได้ซะ
บ่บ่เอาบ่เงินมื้อนี้
จะเอาเงินบ่ อ๋อ
บ่เอาเด้เฮ็ดร้านงานละล่าเด้เพิ่นน่ะ
คำบ่จบ บ่หมอยอมเอาเงินอีก
บ่ยอมเอาเด้อ้
โอ โหแท้หมอหมอนี่
อ่า
เออ เอาแต่ค่าหมอ โอ้ค่าหมอเท่าไรค่าหมอน่ะมันยังชายกบเข้า กงรถบาทนี่
อ๋อ นี่ก็หมดหมดขาดขาดเรียบร้อย
โอ้เตอ
อ๋อ
เฮ็ดโหดอะไรบาทนี่
เด้โหดเลยอย่า
อ๋อคิดว่าเพิ่นจอดยังแม่นชายกบเข้ากงรถ
เออนั่นเลยครับ
เออเตอ
ขาดเรียบร้อย
<laughs>
ไอ้จิ๊บหาย
มุน มุนอุบปุ้ย
โอ้แล้วรถจะจอดเนาะ
งานนี่ โอ้ยงานนี่มอบ่ผ่าน มอขาดอย่างเดียว อื
เห็นเห็นมันบ่ปั่นเข่านี่บ่จอดรถแน่นอนบ่จอด้
ม โอ พี่น้องเอ้ย
อ๋อมันบ่ขาดเลย ปั่นปั่นจนขาดเนาะ
อ๋อ มื้ออื่นน่าสิสำเร็จเนาะ
บ่แล้ว
บ่แล้วยังสิมาอีกบ่
เอามาใหม่ได้สองรถ
มามื้ออื่นบ่
มือ
มื้อฮือบ่
หน่อย
โอ้
บ่รถหนึ่งก็สองรถแหละ
อืม
มามือเห็นเพิ่นอัดบัดเดียวก็แม่นรถหนึ่ง
อืม
อ๋อขาดมันขาดขาดเนาะ
อืม เลยเลย
ปั่นได้จังไดวะ
จังเหลือเฮาก็บ่เห็นแต่พอจะตึกโลด
บ่ โอ้
โอ้
แต่พ่อจังตึกโลดเนาะมาฮอนี่เราจอดจึกโลดบ่
บ่ตั้งจอดนอนพุ่นมันตึกอยู่พุ่น
โอ้
เล่นรถเด้ความเร็วเนาะ
เดี๋ยวมันบ่ขาดอยู่ทางในพี่
เลย ก็มีสิทธิ์อยู่
ทาง มันยังทางในพี่คือรุดออกมานี่
มีสิทธิ์ขาดอยู่ทางในก็ได้
อืม
บ่ขาดทางนอกก่อนขาดทางใน
เนาะ
คอยลุกๆมาตึกอ่ะเป็นจังได
<laughs> เบิดเลยขาแหงหมอหมอบัดนี้ไล่แต่ขาหมอเจ้า
อันนี้ขามอไซค์
แล้วบ่เอาเงินไปว่ามัน
<laughs> อ๋อบ่เอาเงินเลยมื้อนี้ อ๋อ
เห็ดทรายกบขาดเนาะ
เนาะ โดยโดยโดยอืม อืมอืมอืม อืมพี่น้องเอ้ย เออเด้อ
บ่มันเนาะบ่แพ้รถเฮาเนาะ
บ่มั่นอะดีเนาะ
ของ
บ่แพ้รถ
ของจีนนี่เนาะ
ของจีนบ่
ของคนลาวเฮานี่แหละ
เออคนลาวขายบ่
เออของจีน
ลาวเฮาใช้ของลาวเฮา
แม่นบ่ลุงชื่อนำคนลาวบ่คือคนจีน
บ่ชื่อน้ำคนจีน
ซื้อซื้อจีน
โอ
ชื่อน้ำค้นจีนเป็นของลาวบัด
โอ้คนลาวใช่เนาะ อืม โดยโดยโดย เออพี่น้อง
อายุบ่ขาดทางนี้เนาะ
แม่นแม่น
แต่มันขาดถึงกบให้คัก
จักแหล้ว ต่อภัยเบิ่งก่อนจังสิฮู้
ว่ามันขาดถึงกบฮะ
<laughs> ยังหนักไปอีกเนาะเออ นี่พี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วเบิดบาดนี้เฮือนน้องจ้อยในชวนนี่เนาะลุงเนาะ
เลย
อ่าไปขึ้นมาทางนี้ก่อนจ้ะลุง มาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเป็นไม้ติ๊กไม้อันคนขาดคนเห็ดเวียกแต่ละมื้อพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเอาเบิดก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ยมารีวิว ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางนี้บัดนี้เนาะ ในส่วนเรื่องเครื่องของน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วเนาะ อืม แล้วเบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บเบิดทุกอย่างบ่อุปกรณ์หมอนบ เก็บเบิดเนาะ พี่น้องเอ้ย แล้วงามอ่องต้องพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ชุดนั้นคักแน่บัดนี้เนาะ อ่าแล้วส่วนเทือนห้องน้องไม้พุ่นกะ นะ เพื่อนของน้องไม้นี่ก็เอาไม้ขึ้นเบิดแล้ว ไม้ขึ้นไปตั้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อกี้นี่กับผู้เจ้าเพิ่นออกมาอยู่แต่เวียงเขาบ่ได้ไปอันหาเพิ่นเพราะว่ายังเวียกนี่ จังไดกะนั่น นี่เด้นี่ ไข่ควงไข่เคียงนี่ ป้าไว้ตอนคืนนี่ คนเห็นนี่
ร้อย
เรียบร้อยแล้วนี่
หาเก็บก่อน
มันแม่นถึกๆได้ก็ชื่ออันนี้ก็
แม่น
ห้าสิบพุ่นมาจักบ่ดู
พุ่นแหละ
เนาะ
หาหกสิบพุ่นแหละ
เอาคลิปพุ่นได้นี่
เดี๋ยวมันก็ของดีอยู่ก็
แม่น ของดีอยู่อ่ะพี่น้องเอ้ย อย่างสิ เกิดน้องจ้อยก็แล้วแล้วเฮาจิตใจอ่าขั้นตอนที่ว่า คุยกันกับลุงช้าง อ่าในส่วนนั้น เลือก
เล็กแสลงเด้ออ่ะเก็บเก็บเมียนเด้อเจ้าเด้อ
ชาแรงอ่า
แสลงเครื่องมือก่อน
เครื่องมือ
ยังแล้วหาเลาะเบิ่ง
หาเลาะเบิงจับดี
ตกคอนที
ไม่ชะลาเนี่ยมันอันนั้นก็เอาไปไว้ข้างนั้น ไปไว้ข้างท่อพุ่นไว้ดังเถื่อเฮาได้เกาะ
เออไว้ ไว้
ครัวก็ยังออกไปบัดได้ใช้
เออมันได้ใส่อยู่แล้ว
อ่า แม่นยังจะได้ใช้อยู่
ที่พ่อพอแล้วก็ต้อง
แม่น
อ่าเงียงเงียง
เงียงเงียงไล่บ่
เออได้ บ่ฮักจะจับเป็นฮักนั่นนี่
ห่างห่างห่างเดี๋ยวไอ้ไปหามช่วยเดี๋ยวพ่อก่อน
ฮะ ว่า
มันแก้เดี๋ยวได้แก้ซบมันเดี๋ยวได้ เฮ้ย เฮ้ยเพราะมันอยากยายกันเนาะ เอาไปไว้ข้างๆ
อยากขยาย
ไปไว้ข้างๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บตัวมามาต้นต้นไว้
เก็บโตมันใส่ไล่ ซ่อนไปซ่อนกันไว้เบิด
ตัวตัวเสียนเสียกา
ด้านมีบอลต่อเนาะลูกเศษยาวๆแน่เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน
ผมยางจะไปทางใจมาเลยผมยางจบ
นี่พี่
เออ
ไว้เพิ่นจูด เก็บจูดไปน้ำหนามกับจักหน่อยเจ้าของก็ได้สิเหยียบอยู่แถวนี่แฮงบ่มักใจเกิบอยู่
จูดแล้วจูดจูด
อืมเนาะ ตอนแรง
พอจูดไปนำอันนี้ตะปูมันให้จูดตัวนี้มันตะปูนี่ยังให้งัดตะปูนี่ออกก่อน
แม่นเนาะ
มึงงัดตะปูมันยันเขาเหยียบเองอะแหละ
นะ โดย
ที่รถเหยียบที่รถซอด โอ้เห็นของไก่เจ้าเฮร้ายเตะ
<laughs>
ได้ของไก่เลย
เนาะ เห็ดต้มอยู่พี่น้องไอ้คักก็ดี เพื่อนน้องตัวทองเพิ่นก็อยากได้สีนี่ได้เพิ่นบอก <laughs> คือหมู่เพิ่นว่ะ อ่ามานั่งอยู่ทางพี่ก่อนลูกจบไป ยังเหลืออัน ส่วนต่างๆ ที่ว่ายังบ่ได้ซื้อยังเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องรองบทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามา ถ้าเป็นนั่นคือเราคุยกันในตอนนั้น เฮชาย เฮนี่สิยังมี รถหนึ่งบ่ลุงบ่ตอน
โดย
อีกรถหนึ่งนี่น่าสิพอเนาะ
โดย
อืมเพราะว่ามันสิอันใช้เทพื้นมันสิใช้ลายเนาะลุงเนาะ
ใส่ใส่เทพื้นมันเถอะ เทลายแน่
อืม ใช้นี่เป็นสองรถ
ทรายช่องรถน่าจะพอ
โดย
ก่อนนี่สิพออยู่ทรายตอนนี้
อันเฉพาะก่อตัวบ้านนี่บ่
โดย
โอ้พอก่อตัวบ้านนี่ยังสิพอ เนาะพี่เนาะ ก็อ่าถ้าว่าเฮาสั่งเข้ามานี่สองรถเนี่ยเพื่อฉาบ เพื่อฉาบเพื่อเทพื้น
โดย
เทพื้นนี่มันลายได้เนาะปกติกะ
แม่น
อ่าลาย แต่ว่าเฮือนเรามันมันบ่สูงจำเฮือนแม่โจรเนาะ
โดย
เฮือนแม่โจรนี่มันสูงพี่น้องเอ้ย มันสูง
ทรายก็ก็สิเปลืองแน่เพราะว่าเอาทรายถมตัวนั้นเนาะ
แม่นแม่น
นี่ก็ลดอยู่
โดย
เรือนน้องหลานนี่ก็คานสูงอยู่แต่ว่าเอาไปบ่ได้ใช้ทรายถม
โดย
ดินธรรมดาถมก็ประหยัดลง
แม่น
หน่อยนึง
อย่าลงในในการถมพื้นนี่เนาะ
โดย
ต้องอันรอให้น้องจ้อยอ่า โบมน้ำ
โดย
โบมน้ำนี่ก็ ถ้าว่าเฮาซื้อเครื่องเข้ามาบรรณาเฮาเอาเข้ามาไว้นี่เลยก็ได้เนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮาโบมน้ำโบมหยังได้แล้ว
เอาบนำ เราพังเบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นเห็นเห็นน้องจ้อยสาแปลนเรียบร้อยจะเอาจักรมาตั้งใส่เลย
อืม
ตั้งดูดหดเลย
โดย เพื่อนน้องหลานยังว่ารอให้เฮ็ดเคลียร์ปูนเคลียร์หยังไปก่อนเนาะ
โดย
เคลียร์ปูนเคลียร์หยังไปก่อนเพราะว่าปูนก็หลายพี่น้องเลย ส่วนในเรื่องของเงิน น้องจอยนี่ก็ปูนยังอยู่เฮือนของน้องดาวอยู่พี่น้องเนาะ ทางสร้างประตูเพิ่นก็อยากมาใส่ให้มันแล้วบัดนี้
อือฮึ
ทางสร้างเทบัดยังบ่มาสร้างเทอันนั้น
โดยจัก จัก
จำเป็นในอาจสิ
คือว่าว่าเห็นว่าว่าเป็นไข้
บ่
โดยคือบ่เห็นอยู่เรือน
แม่นเป็นไข่เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ได้บ่เวียงบ่ได้เข้าไปเยี่ยมนะ
โดย
เข้าไปก็คอยเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นน่ะบ่เห็น แล้วก็ บางเทื่อก็อาจจะได้ให้ทางเงิน ผู้เฮ็ดประตูมาเทเลย
โดย
คนที่เพิ่นเฮ็ดประตูน่ะเพิ่นมาเทมาหยังแหละ ช่างพูดแหละบ่ได้สิใช้เพิ่นเฮ็ดแนวอื่น คำว่านั่นก็ เพราะว่าเขาอันจักเผารับงานเจ้าอื่นแหละสมมุติว่านั่นแหละย่านบ่มีเวลาเด้
แม่น แม่นๆ
ว่าเฮาสิเฮาสิไปท่าว่ารอเฮ็ดน้ำลังหมู่บัด มันบ่ได้หั้นนะ
โดย
ในส่วนในเรื่องของเฮือนน้องดาว
เพิ่นเอาเอารางมาแล้วให้ประเทศให้เลยเนาะ
แม่ เดี๋ยวพังเบิ่งอ่ะ
แม่นนั่นก็ได้นั่นก็ได้
แม่นเบาดีแล้วระว่างได้ใช่เรามือแกเอาว่าประตูก็อยู่เฮือนบ่เวียงหั้นแหละเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว เพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเฮาสิจ่ายเงินอ่าให้ลุงเนาะ
โดย
จ่ายเงินให้ลุงคืออันเฮาคุยกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจ่ายเงินให้ลุงก่อนเนาะ เรื่องสีจ่ายเงิน ให้ลุงเนาะพี่น้องเนาะคือว่าสิมีอัน ข่าวดีว่าวันประหัสนี่นะ
โดย
ฮะ
โดยมีอยู่
ฮะ
มีมี มีแน่นอนตอนนี้
<laughs> เออ สิให้อันเข้ามานำห่วมนำอยู่บ่น
ก็แค่จะให้เข้าแหล้ว
เออ
แต่เพิ่นว่าบ่เวียงว่าง
โดยโดยโดย
เลยเข้ามาเรื่องวิธีนั้นหนึ่งก็ออกมาเฮ็ดเวียกเลย
อืมแบบว่าบ่ได้ลนบ่
โดยบ่โดนดอก
โอ้วันประหัสเนาะ
โดย
อืมวันประหัสที่มีข่าวดีพี่น้อง เอฟ ซี ก็หลายคนอยู่ได้ว่าอยากเห็นลูกสาวลุงแก้ว
โดย
อ่าแต่ว่าแบบเห็นแบบแบบๆมันบ่บ่ลายนะในอัน
<laughs> แบบ <laughs> โดย
ในช่องอื่นนะหากมือมืออันเปิดโตนี่
โดย
บางเทื่อบางทีอาจจะได้เห็นโดนแน่เนาะ
โดย โดย
<laughs> เพิ่นก็สินั่งนำกันแน่เนาะ
โดยแม่น
เอ่ออันนี้สิเป็นเงินค่า เพิ่นเฮ็ดหลังคาเฮือนน้องจ้อยเนาะเพียงเนาะเพื่อมอบในส่วนนี้ไปแล้ว อ่ารอที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาได้บ่เวียงสิอัน ซื้อหาเครื่องเข้ามาไว้รออันลุงแก้วเราอัน
โดย
เฮ็ดเฮือนน้องสละก่อขึ้นเนาะ
โดย
ก่อขึ้นแล้วแล้วสิแบ่งคนมาก่อตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ซื้อมีซื้อเข้ามาก็มีหนึ่งเล็กเนาะ
โดย
สองวงกบ
โดย
เล็กกับวงกบและสิมังน่าจะ
เด็กกับวงกบและ
บ่ใส่อยู่
บางเทื่อสิมั่งกับคำว่า คำว่าเฮาได้มาเก็บอยู่นี่โลดนั่นบางเทื่อเฮาก็สิซื้อเข้ามาเลย
โดย
อ่าถ้าเฮาได้มาเก็บอยู่นี่โลดนะสิซื้อเข้ามาเลย
รอรอรอเบิ่งเอาเอานำเข้าก่อน
แม่นแม่น เราเบิ่งเอาน้ำเข้าแล้วก็ดินบล็อกเนาะ
โดย
ดินบล็อกก็ซื้อประมาณแปดร้อยบ่
โดยประมาณนั้นแหละ
ประมาณแปดร้อยพี่น้องเอ้ยดินบล็อกประมาณแปดร้อยก้อนซื้อเข้ามาเพิ่มอ่ะเดี๋ยวสิมอบเงินให้ลุงก่อน
โดยขอบใจขอบใจ
เลยอ่ะเนาะ อ่ะเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าจบไปในอันส่วนเรื่องหลังคาเนาะลุงเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าถ้าว่าเฮาสิอันเริ่มก่อหรือว่าเฮาสิเริ่มเฮ็ดแหละ เฮาจังสิคุยกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิชำใดหรือว่าเฮาสิตีรวมกับมัน เรื่องของครัวของหยังเลยหรือว่าของน้ำแต่ว่าเฮาคุยกันตอนนั้น ในอัน ในตัวก่อนี่เท่าไหร่ก็ลุง
ห้าหมื่นสอง
บ่อันตัวสมมุติก่อตัวนี้นะ
เออก็แล้วหมด
อ่าก่อก่อบ่เกี่ยวกับห้องน้ำเด้บ่เกี่ยวกับห้องน้ำกับห้องครัวเด้
เออ
คือว่าสองสองหมื่นเท่าไหร่ก็จะบ่ สองหมื่นสี่บ่
แม่นๆสองสองหมื่นสี่มาแล้ว
โดยสองหมื่นสี่อัน
โดยแม่น
ตัวอันตัวก่อก่อได้ใส่ประตูประต่างใส่แต่ว่าบ่เกี่ยวกับห้องน้ำห้องครัว
โดย
คนละส่วนเนาะ
โดยโดย
มาคุยกันตอนนั้น อ่าคือว่าใส่ประตูให้แล้วก็มีบันไดขึ้นว่าง่ายๆซะ
โดย
แต่ว่าถ้าเฮาสิมีห้องน้ำกับห้องครัวเข้ามานี่จังคุยกันอีกเทื่อนึง หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินเข้ามาเข้ามาเพิ่นฝากเงินเข้ามารวมบัตรเดียวกะเฮาอาจสิคุยบัตรเดียวเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
คุยบัตรเดียวหรือว่าถ่ายอันให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยวจังถ้าว่าไล่เครื่องเข้ามาได้เฮาจังคุยกันอีกเทื่อนึง ตอนในช่วงนี้ก็ขึ้นอ่าเฮือนน้องไม้แล้วเนาะ
โดย
อื
ขึ้นขึ้นก็คือนิดหนึ่งไงได้บัดนี้
แม่นแม่นคือแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> เออมื้ออื่นนี่ยายยังมันบัดนี้
เพราะว่า ยายไม้
โอ
ยายไม้
้
ยายไม้ใส่เต็มแล้วก็เอาเสาขึ้นตั้ง
โอ้
น่าน่าน่าตอนแรกน่าจะได้ตั้งเสา
มื้ออื่นนะ
โดยเรียกว่าสิตั้งตัวเสาก็บ่
อืม
เพราะว่ามันก็บ่มีหยังเด้มันเอาไม้กายกายแล้วก็ ปาดปาดปาดแล้วแล้วเอาขึ้นพอเป็นวิธีตอนเช้า
โดยโดย โอ้
เสาจะได้จากเสาสองเสา
โดย
ยังดี
โอ้ อ่ะอ่ะ ประมาณนี้แหละสะดุงคลิปนี้กะอ่าเฮาก็จะได้เดินทางกลับก่อนมันค่ำนะเนาะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงพุ่นแหละมื้ออื่นจังพ้อกันใหม่ก็อัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ
โดย โดย
แล้วก็อยู่ดีมีแฮงเนาะลุงเนาะอ่ะสบายดี
โดยสบายดี
โดยอ่ะ น้องเอ้ยจะได้ขอจบลงบัดนี้พี่น้องเนาะ ลุงก็อ่าค่ำแล้วเพิ่นก็จะได้เก็บเครื่องเก็บของ ผ่านไปในจุดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเรือนของน้องจ้อยมาเพียงเนาะ ก็จ่ายอัน เงินเพิ่นไปเรียบร้อย ก็ชื่อสิเมื่อจ่ายอันค่าล่อน้องจ้อยอีกได้นี่นะ
โดย
<laughs> หกร้อยอ่าแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบเกือบหกร้อย เราเอามาให้มื้อเช้านี่เพิ่นแบกมาบ่ฮอดเด้ทางสังกะสีทางล่อเนาะ
มันหนักเนาะ
ถือว่านั่น ปานนั้นยังให้เฮาเอามาเฮาเอามาบ่ได้ อ่า
กันกันเคยเห็นแต่แท้ยังบ่บ่ได้เนาะบ่รอด
แม่นแม่นบ่รอดแล้วมาจอดไว้ข้างข้างทางกันเมื่อเอาอีกรอบสอง เออว่ะเอามาบ่ได้มื้อเช้านี่ โอเคพี่น้องคลิปนี้กับบุมีอย่างไรถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายเนาะขอบคุญขอบคุณอ่าแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเอื้อยใจดีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางอ่า ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ให้บ่เวียงเป็นสะพานบุญในส่วนเรื่องของเฮือนน้องน้องจ้อยพี่น้องขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะหาเงินในน้องทองได้มาพี่น้องเอ้ยเงินดอลลาร์ให้ได้เข้าเนาะเต็มกระเป๋าให้เดือใจพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ